คุณเคยรู้สึกไหมว่าชีวิตมันวนอยู่ที่เดิม ตื่นเช้ามาหยิบโทรศัพท์ขึ้นมา ไถหน้าจอ ดูคลิป ดูข่าว ดูดราม่า แล้วสุดท้ายผ่านไปครึ่งวัน แต่ยังไม่ได้ทำอะไรที่มีคุณค่ากับตัวเองเลย คุณไม่ได้ขี้เกียจหรอกครับ คุณแค่เสพติดพฤติกรรมไร้สาระ และวันนี้เราจะมาคุยกันว่าจะเลิกเสพติดมันยังไง และเริ่มต้นทำสิ่งที่สร้างสรรค์ได้อย่างไร สวัสดีทุกๆคนนะครับ พบกับผม ALPHA หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง และ five minutes Podcast Podcast ที่จะทำให้คุณพัฒนาขึ้นในทุกๆวัน มาเริ่มต้นกันที่ part หนึ่งนะครับ ทำไมเราถึงเสพติดสิ่งไร้สาระ มันไม่ใช่เพราะเราขี้เกียจ แต่มันคือกลไกของสมอง ทุกครั้งที่คุณดูคลิปสั้นๆ หรือเล่นเกม สมองจะหลั่งโดปามีน สารแห่งความสุข คุณจะรู้สึกดีชั่วขณะ แล้วอยากได้อีก อยากได้อีก และอีก จนสุดท้าย คุณก็เสพติดความสุขปลอมๆ ที่ได้จากสิ่งเหล่านั้น แต่ปัญหาคือความสุขแบบนี้มันไม่ได้ทำให้คุณเติบโตเลยครับ คุณอาจหัวเราะตอนดูคลิป แต่หลังจากนั้น คุณจะรู้สึกว่ามันว่างเปล่า คุณจะรู้สึกผิดกับตัวเองที่เสียเวลาฟรีๆไปอีกหนึ่งวัน part ที่สองครับ ความจริงที่ต้องยอมรับ ถ้าคุณอยากเปลี่ยนชีวิตของคุณ คุณต้องยอมรับก่อนว่าคุณติดมัน คุณต้องกล้ามองตัวเองในกระจก แล้วพูดว่า ฉันกำลังใช้ชีวิตไปกับสิ่งที่ไม่พาฉันไปไหนเลย เพราะตราบใดที่คุณยังโกหกตัวเอง ว่ามันแค่เป็นการพักบ้าง แค่ดูนิดเดียว คุณก็จะไม่มีวันหลุดจากวงจรนี้ได้ part ที่สาม วิธีเริ่มเลิกเสพติด ข้อหนึ่งครับ เริ่มจากการสังเกตตัวเอง ทุกครั้งที่คุณจะหยิบโทรศัพท์ขึ้นมา ให้ถามตัวเองว่า ฉันกำลังจะทำสิ่งนี้ เพราะมันมีประโยชน์ หรือแค่เพราะฉันเบื่อ แค่คำถามเดียวครับ มันจะทำให้คุณเริ่มรู้ตัว สอง ตั้งขอบเขตเวลาที่ชัดเจน เช่น ใช้โซเชียลมีเดียได้วันละ สามสิบ นาที แล้วใช้เวลาที่เหลือทำสิ่งที่มีคุณค่ากับชีวิตแทน สาม แทนที่ด้วยสิ่งที่สร้างสรรค์ เช่นการอ่านหนังสือ ฟังพอดแคสต์ ออกกำลังกาย หรือว่าเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ สิ่งเหล่านี้ก็จะหลั่งโดปามีนได้เหมือนกัน แต่ต่างกันตรงที่มันสร้างชีวิตครับ ไม่ใช่ทำลายเวลา part ที่สี่ เริ่มต้นสร้างสรรค์สิ่งใหม่ คุณไม่ต้องเริ่มจากสิ่งใหญ่โต แค่เริ่มจากสิ่งเล็กๆ ที่คุณทำได้ตอนนี้ เช่นการเขียนบันทึกประจำวัน การวาดรูป การแต่งเพลง หรือแค่จัดห้องให้เรียบร้อยขึ้นอีกนิด ก็ได้นะครับ เพราะความคิดสร้างสรรค์มันเกิดขึ้นเมื่อคุณเริ่มลงมือครับ ไม่ใช่คุณรอแรงบันดาลใจ สุดท้ายนี้ ฝากไว้นะครับ สิ่งที่ฆ่าความฝันของคนเราไม่ใช่ความล้มเหลว แต่มันคือการเสพติดสิ่งเล็กๆ ที่ไม่พาเราไปไหนเลย หลังจากที่ฟังพอดแคสต์นี้ คุณมีสิทธิ์เลือก ว่าจะอยู่ในวงจรเดิมๆ หรือลุกขึ้นมาสร้างสิ่งที่มีความหมายกับชีวิตครับ ชีวิตคุณขึ้นอยู่กับสิ่งที่คุณเลือกเสพ ฉะนั้นเลือกให้ดี เพราะทุกการเสพกำหนดอนาคตของคุณครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ